วันเด็ก ตัดผมในส่วนตัวในความรู้สึกโอ้โห ถึงหัวจะดื้อความรู้ หัวจะบ้วนคำขวัญ แต่ใจอยากทิ้งความฝัน ก้าวมาชีวิตในแบบของเรา เป็นไง แนวมากเลยเขาใช้คำว่าแนว คำขวัญวันเด็ก สองห้าหกเก้าคือวันเสาร์หน้านะครับคุณผู้ชม เสาร์ที่สองของเดือนมกราคม
บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นายพัชระธรรมปราโมทย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตลาคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขารตะเต จันตาริเควิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเม ตารุวานาคาเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตูเทวา ชาละถาระวิสเม ยัคขคันธพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนัตกาโรอายัมภทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายสัพพะปรินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติ กปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสเคนะสัตถิงปัจจมัตถิภิกขุสเตหิสเพเหวะ อรหันติทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนัญญาภิกขุสังกัญจะอาคาโทจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตถะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสเคนะสัตถิงปัจจมัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนัญญาภิกขุสังกัญจะยานุนามยัมปิยนะภควาเตนุปัสสกเมยมะอุปสกเมตวาภควาโตสันติเกปัญจทังปัสสยมาติ อากโทตาเทวตาเสยยถาปินามาภลวะปุริโสสัมปิสังวะพหังปสาเลยปสาลิตังวะพหังสามิชยเอวะเมวัสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุรโตปาตุรังสุ อาคโทตาเทวตาภควันตังภิวาเทตวะเอกมันตังอนังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยภวนัสมิงทวกายสมากตาอาคตามะอิมังธรรมสมยังทังเกตยวะปรชิสังคติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคทังอภาสิตลาภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนชุกมะกังสุสาถิวาเนตานิกเหตวตาอินทรียนิลักขติปันติตติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เชตวาคีหลังเชตวาปริคังอินทคีหลังโอหัตถมเนชาเตจรติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุนันตาสุสุนาคติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรังคตาเสนะเตขมิ
ผู้ว่ากทมในนามของคนสากล
ขมิสติอปายาภูมิปหายามนุสสังเทหว เทวกายังปุริปุเรสติติอาคโทภควาภิกขุอมตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายาวเทวตา สันนิปริตาเอสุงเสยปิไมหังเอตเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายาวเทวตา สันนิปริตาภวิสติเสยปิไมหังเอตติอาชิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ กิติกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนัตถสานุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตถะโวจะสีโลกามนุสสามิยถาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขปลังเปตตาสมัยตาปุถุสีหวัสลินาโลมหังสพิสัมพุโนโอตตามนัสสะสุทธาวิปัสสนามานาวิลา พโยปัจจสเตยตวาปเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสวเนสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนารภิกขโวเตจะอัตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตลุยานังอมนุสสนาสนังอเปเกสมาทักขุงสหสังอัฏฐสติงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสนมาทักสุงอเปเกนันมาทักขุงทิสาสภาอุภาอาหุงตัญจสพังอภิญญายาวกิตวาชคุมาตโตอมตยิสัทธาสวเนสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาราภิกขโวเยวหังกิจยิสมิคิริอนุมุปโสสัตตสหัสสาวายคาภุมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสัพติวนังชาสหัสเหมาวตายคานรัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสัพติวนัง สาตคิลติสหัสสยคานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสปติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสยคานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสปติงวนัง เวสามิตา ปัจจสตายคานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสปติงวนัง กุมพีโรราชาไกโกปุลสานิเวสนังยโยนังสาตาสหัสสังยคานังปยิลุปัสติ กุมพีโรราชาไคโกโสปะคสปติงวนัง ปุริมันจัติสังราชาทาตระโทปัสสติ คันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาโว อินทนามามะพละอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุวิคุนังสปติงวนัง ทักขินันจัติสังราชาวิรุโรหะตปัสสติกุมพันธนังอธิปติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาโว อินทนามามะพละอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสปติวนังปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาโว อินทนามามะพละอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสปติวนัง
ที่ได้กระทำลงไป และอยากขอโทษต่อสังคมจากใจจริง ผมยอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น และขอน้อมรับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์และผลลัพธ์ที่ตามมา
อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามะภละอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ปุริมาทิสังทาตระโททักขิเนนะวิโลโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตโตเตมหาราชาสมันตาจัตโตทิสาทัทธารมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคู วัจวันจนิกาทัสสามายากุเตนทูเวเตนทูวิตูจัปิโตสหะจันทโนกามเสโทสะกินุคันทุนิคันนุจัปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจักขนโพนโรราชาชโนสโกอากูปัจจสิโขเจวสิมภูสุริยวาจสาเอเตจันเยจราชาโนคณภาสหนาชุพิโมทามานาอภิกมุภิคุณังสปติงวนัง อัทคูนาสภานาคาเวสลาสหตชกากัม พละสตลาอากูปยคาสหายติพิยามุนาทาตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลวานโนมหานาโคโสปะคาสปติงวนัง เยนะขาราเชสหัสสหนติทิพาทิชาปคีวิสุตจักคู่เวหายสาเตวราชปัตตาจิตตาสุวรรณอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปโนเขมากสีพุทโธสัญญาหิวาจหิ อุปวหยันตานาคาสุปนาสรณมังสุพุทธัง
ทุกคนอยากรู้อีกครั้งครับ
ชิตาวชิระเถนะสมุทังอสุรสตาภาตโรวสวัสเสติอิทิมันโตยสสิโนกลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปาจิติสุจิติจาปหาราโทมนุจิสหสตัญจาภลิปุตตนังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุธมุปะขมุงสมายโยรานิพทันเตภิกขุนังสมติงวนังอาโปจเทวาปัทวิจเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัยสสหะเมตตากรุณาไกกาอาคุเทวายสสิโนทัสเสเตตถากายสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง นัง เวทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปรคิตา นักขตานิปุรคตวาอาคูมันทวาลากาวสุนังวัสโวเสโทสโกปะกาปุลินทโรตเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสนิโนโมทมานาอภิกมุภิคุนังสปติวนังอาทักคูสาภูเทวาชลามะคิสิขาริวะอริกาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนหรุณาสัทธมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุเลยาลุจิระอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทเสเตระสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกมุภิคุนังสปติวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมา ขิทธาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวสิโนประคามหาประคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสธามตาหาลสกา หาละคชามิสกาจายัสสิโนทนยังอาคาปชโนโยทิสาภวิสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมทมนาภิกมุภิคุนังสัพติวนังเคมิยาตุสิตายามากาตกาชายัสสิโน ลัม พิตกาลามาเสธาโชตินามาจะสวานิมมานาลติโนอาคูอัตคูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิคุนังสัพติวนัง สัทเทเตเทวนิกยาสัพเพนะนัตตวานิโนนามันวยนาอาขันชุงเยจันเย สะ ทิสาสหปวุฒาชนิมาคิลังโอคตินมาสวังทะเขโมคตะลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภมาปรมาโตจัปุตไตทิมันโตสหสนังกุมารติโสจะ โสปะคาสปติวนังสหัสพรหมาโลกนังมหาพมาพิดิจติอุปโนชุติมันโตพิสกายโมยัสสิโสทัสเสถะอิสราคูปันเจกวัสปติโนเตสจะมัชสวะคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสามายิทังเอถะคันถัตพันธลาเคนะพานามาทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจาสารังกตวานาเพลวังยถาภูปสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทวติสังคุโตสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญาวาวกิตวาจกุมาตโตอมตยิสถาสวเนสสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระหิปะกมุงในสังโลมปิอิสยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหาภูเตหิสวกาเตชะเนสุตตาติมหาสมยสุตตังนิธิตังสัตมัง บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะ ธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจัจตุโลกาคัมภีรกกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมาชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะขโหรตรณีไส้นิไลสังชัยนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรส้มพีนาเคนหนาดีปีศาจจากภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสุขีสุธารานุมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตลาชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันถักชัยยะชัยยะ คัจชะตนนตุลังสุกละภูชังสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินารีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธานีตะเรสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธานีสันตินาสถาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเคชัยยะชัยยะลปะ ลักเสสุลพุชเตชาชัยยะชัยยะพระเมธคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัย ชัยยะชัยยะพัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหรินเทวาชัยยะชัยยะ พระมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุโกวิรุปักโคจันทิมาลาวิอินโทจัเวนเตโยจักเวโรวรุโนปิจะอาคิวายโยจัปชุนโหกุมาโรทัตตะโกอัฏฐารสัมมาเทวาสิริตาภาษาอาทโยอิติโนสวกาสัพพา ชัยยะลาโมภวันตุเตชัยโยชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราชาชปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปวนตาชัยตถาพระมาคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราชาชปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา อินทคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราชาชปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมตินาปโมทิตาชัยตถาเทวคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราชาชปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะปะปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถานาคาคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะปะปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา สัพพมาคณาเมสิโนชยันโตภุริยามูเลสักนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปัตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธนังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปภาตังสุหุ ทิตังสุขโนสุมุโตจัสสุยิถังพัมมจาริสุปะทักขินังกายกมังวาจากมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิคตวานาลภันตเทปะทักขิเน เตอัฏฐัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโทหะสหสัพเพหิยติภิสุรตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่านเนอธิกตาทีคายุกาสัตถาตุสุขิตาตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขตุชินสัสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกะเลปวัสตุวสังวัสสาวลากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรตุจสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง
ประชาตามรอย รวมถึงไปอยู่กองทหาร ไปดูพื้นที่ต่างๆ พระเมื่อวานนี้สามทุ่มห้าสิบสี่นาทีตอน
บทสวดธรรมานียมสุตตัง เอวัมเมสตังเอกังสมยังภควาสวัตยังวิหารติเชตวเนอนาคาปินิกัสสะละเมตาละโคภควาภิกขุอมตเสภิกขวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตถวจะอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุมัต ธรรมทิตตาธรรมเนียมตาสัพเพ
ตอนที่เปิดเนี่ย
สังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติ อุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขจาติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตติ
ชายแดนนะคะ
ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติ อุตตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตติอิติมาวุจจะภควาตมนะเตภิกขุ
ได้โพสต์หลังสุดเป็นโพสต์อย่าง
ภควโตปัสตังอภินันทุนติ
โพสต์แรกเมื่อวันที่ผ่านมาเป็นโพสต์คุณพ่อคุณพี่ทำข้าวเลย หลายวันแล้ว
คุณพ่อกับคุณแม่
เอาเป็นว่าตกลง
ภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวะข้าเหมยยังนาปฏิกังเคนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมพินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามานุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตาปังโกชัญญามนาสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนาปัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมาตานิตังตังเวพเทกโรติสันโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนแลว่า ผู้เป็น อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
มาพร้อมครั้งแรกและครั้งที่สอง
บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมยามริตัพพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว
นายแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีสิ่งใดทำอันตราย
อาทิเสสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอีวาประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัตถวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสมโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารนันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเลที่ตายแล้วกำลังจะตายตถเถวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพติกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงท่าเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาตุสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌยาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัมปันตินังสมิทันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถาหันธรรมยังเทวตาที่ปฏิทานคถโยภานามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทาวิหารมันทะเลเทราจามัชฌานวกาจาภิกโวชารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาเจสลาสัปปานภูตาสกิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิอักสัมภวาสังเสตชาตาอาถาโวภปา ติกา เนยยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพหิทุกขสักกโรตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธรรมทนาจัปปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระกตุสัทธัมโมสัพเพหิธัมมาจาริโนวุฒิงสัมภปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตสปันนาโหตุสัพเพหิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายสัตตนังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิติตาจะอรชังนิจังนัตตุปะกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังนัตตุสัพพทา
ตรวจสอบความเสียหายของโทรศัพท์
ก็คือเดินตรวจสอบความเสียหายนะคะ
เทวตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาชนิทุกขาพยาปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหตุสัพเพหิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตตุสัทธายาสีลังรักตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพระมิสัพพโส
นายกอนุทินตอบไปที่บันไดไม้พันแปดร้อยขั้นที่ฐานกัมพูชาสร้าง เพื่อใช้เป็นที่ทางเป็นอาวุธ แต่ฐานไทยนี่ดำเนินการระเบิดเผาทำลายทั้งหมด และได้วางลวดหนาม
สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนามิสัพพโส
สมบูรณ์และทำลายเครือข่ายสแกมเมอร์ค่ะบอกว่านี่ก็เป็นการส่วนหนึ่งประโยชน์ให้กับประเทศ
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทนทิลางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่ นายกฤษดาประชาสินชัย นายสหวัฒน์อนุกุลวัฒนา และนายวิภูบัวประดิษฐ์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ตัวข้าพเจ้า แก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ